เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของความรัก มีในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาด้วยแล้วแต่ไพ่ที่อาจารย์เปิดได้นั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงให้กับชาวราศีธนูในอดีต และก็ไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันและก็อนาคตนั่นเองนะคะ มีไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้เตือนนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตที่ผ่านมาก็คือไพ่ เจ็ดไม้ เก้าเหรียญ สิบดาบ ราชินีถือดาบแล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูไพ่เจ็ดไม้ คือมันแสดงถึงสัญลักษณ์ของความขยันขันแข็ง มีความพยายาม มีความมุ่งมานะอุตสาหะของชาวราศีธนูมากๆนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาง่ายๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน ยิ่งคุณขยันมากแค่ไหน คุณก็จะยิ่งยิ่งได้ความสำเร็จ แล้วก็ยิ่งแบบ ได้สิ่งที่คุณต้องการมากเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณขยันน้อยหน่อย คุณก็จะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นอยู่กับความขยันหรือขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละคนของชาวราศีธนูนั่นเอง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางคนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์อะยกตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ จะได้เห็นภาพชัดๆสำหรับคนที่แบบแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเป็นสามีภรรยา แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะพยายามประคับประคองสถานะของครอบครัว หรือพยายามที่จะ เรียกว่าอะไรรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะ แม้ว่าสามีตัวเองจะนอกลู่นอกทางหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะพยายามรักษาสถานะความสัมพันธ์ หรือสถานะในครอบครัวก็คือยังเป็นแม่ของลูกยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉันจะไม่ยอมสละ ฉันจะไม่ยอมทิ้งสถานะนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะพยายามอะไรเงี้ย เรื่องครอบครัวชาวราศีธนูก็ค่อนข้างที่จะใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการทำงานน่ะ คุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูนะคะโดยเฉพาะคนโสดก็แล้วกันนะคะคนโสดอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณมีโมเมนต์ประมาณว่าฉันมีความสุขดีแล้วกับชีวิตฉันฉันมีหน้าที่การงานฉันมีเงินฉันมีฐานะทางการงานการเงินของฉันฉันมีความพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วคุณสามารถอยู่กับหมาอยู่กับแมวอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ปลูกต้นไม้หรือ อะไรก็ตามแค่เข้าสวนแล้วก็ทำนู่นทำนี่มีผักสวนครัวปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นี้ชาวราศีธนูก็มีความสุขแล้วแต่จริงๆแล้วนะคะเก้าเหรียญมันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งก็คือในเรื่องของความรักจริงๆแล้วนะคนเรายังไงก็ต้องการความยอมรับนะคะต้องการความรักจากคนรอบข้างหรือจากใครสักคนหนึ่งอยู่ดีนั่นเองนะคะถึงภายนอกคุณจะแสดงออกว่าเอ๊ะไม่เป็นไรฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟนไม่จำเป็นต้องมีสามีไม่จำเป็นต้องมีภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆภายในใจลึกๆแล้วคุณก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจคุณนะไม่ใช่แบบ หวังที่จะมากอบโกยหวังที่จะมาเอ่อเอาเปรียบคุณหรือเป็นความรักที่ไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คาดหวังในใจลึกๆแค่เจอคนที่จริงใจแค่นั้นเอง ต่อมาเป็นไพ่สิบดาบ ถึงแม้ใบนี้มันจะเป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีธนูอาจารย์ก็ยังรู้สึกถึงได้ว่ามันส่งผลมาจนถึงปัจจุบันของชาวราศีธนูได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เอ่อเรื่องหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการลงทุนชาวราศีธนูบางคนเนี่ยไปเผลอลงทุนหรือไปเผลอร่วมหุ้นกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณโดนโกงนะคะโดนหักหลังจากการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นี่มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายในชีวิตของชาวราศีธนูนะคะจริงไม่จริงนะสำหรับใครที่แบบโดนโกงโดนเอ่อเอาเปรียบหรือโดนหักหลังจากการทำธุรกิจเนี่ยนะคะก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้นะรูปแบบนั้นค่อนข้างที่จะแบบมันจำฝังใจเลยแหละนะคะในการที่แบบโอ้ฉันไม่น่าที่จะไว้ใจคนผิดเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีธนูนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของกระดูกนะคะอาอาจจะกระดูกเปราะบางกระดูกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะขาดในเรื่องของเอ่อการบำรุงนะคะการออกกำลังกายบางคนออกกำลังกายหนักจนเกินไปจนเกิดแบบ อุบัติเหตุกับในเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวของตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องต่อมานะคะที่ชาวราศีธนูพบเจอสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือในเรื่องของการที่รักผิดคนหรือไว้ใจผิดคนทำให้เกิดการหักหลังทำให้เกิดการหักอกทำให้เกิดการทรยศเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คือมันก็หนักอยู่นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Swords ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเองชัดเจนมากๆ ฉันรู้ว่าตัวฉันต้องการอะไร ฉันโฟกัสในสิ่งนั้นแล้วจะไม่มีใครมา บังคับหรือมาห้ามปรามหรือมาอะไรทั้งทั้งสิ้นนะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมากๆ กล้าคิดกล้าลงมือทำนะคะ แต่อาจจะมีจุดอ่อนนิดนึงในเรื่องของขาดความอ่อนโยนนะคะ ขาดความโรแมนติก โดยเฉพาะคนที่มีคนรัก คนรักของผู้หญิงชาวราศีธนูก็จะออกโมเมนต์ประมาณว่าเออทำไมช่วงนี้คุณไม่ค่อยโรแมนติก ทำไมช่วงนี้คุณไม่ค่อยอ่อนโยนอ่อนหวานเหมือนผู้หญิงเหมือนคนอื่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วคุณจะค่อนข้างที่จะปฏิบัติมากกว่าพูดด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีธนู ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีเกณฑ์ว่าคุณนั้นคบหาดูใจกับผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำ แล้วเธออาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือจุดเด่นของเธอเลย เธอค่อนข้างที่จะเป็นคนใจแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาอยู่พอสมควรนะ บางทีอาจจะไม่ค่อยพูดจาหวานหู ไม่ค่อยอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ หรือไม่ค่อยที่จะโรแมนติกสักเท่าไรนักในช่วงอดีตนะแต่เธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆในสิ่งที่เธอทำในสิ่งที่เธอโฟกัสนั่นเอง แล้วเธอค่อนข้างที่จะใจแข็งทุกครั้งที่แบบอาจจะทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน คุณจะต้องเป็นฝ่ายไปง้อเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณทำผิดอะไรอย่างเงี้ย เธอยิ่งใจแข็งเข้าไปใหญ่เลย ต่อมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือไม่ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ใบนี้คือค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะ อาจจะไปขอโอกาสว่าขอกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ขอกลับมารักกัน ขอกลับมาดูแลกันเหมือนเดิมได้ไหม ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นคุณค่าของความรัก ฉันเห็นคุณค่าของคุณแล้ว ฉันไม่ควรปล่อยปละละเลย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือแล้วแต่จะสรรหาเหตุผลมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะ แล้วบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมา เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งของ เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากๆด้วยนะคะ เด็กคนนี้โตไปเนี่ยเหมือนแบบว่า จะสามารถเป็นลูกที่กตัญญูนะคะ เป็นคนที่รู้บุญคุณคนน่ะนะคะ สิ่งไหนที่คุณทำให้เขา เขาก็สำนึกบุญคุณตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนเทพบุตรเทพธิดา หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นลูกที่กตัญญูนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคนดี โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดิน ราศีธาตุลมนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบัน ของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ว่าจะมีอะไร เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันบ้างนะ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูใบแรก เก้าดาบ สามเหรียญ แปดเหรียญ The World แล้วก็ต่อมาด้วย The Moon นั่นเองนะคะสำหรับไพ่เก้าดาบ ใบนี้นะมันแสดงถึงการวิตกกังวลคิดมากจิตตกวิตกกังวลทำให้ชาวราศีธนูนั้นนอนไม่หลับหรือไม่นะคะในช่วงปัจจุบันเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่บางทีมันใกล้ถึงเวลาที่จะนอนละหัวจะถึงหมอนละทุกครั้งชาวราศีธนูจะมีเรื่องให้คิดอะไรเงี้ยบางทีก็คิดเพลินจนทั้งคืนนี่นอนไม่หลับเลยก็มีอาจจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหรือบางคนหลับหลับตื่นตื่นหรือบางทีอาจจะฝันร้ายอยู่บ่อยๆอะไรเกี่ยวกับมีปัญหาในเรื่องของการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีธนูได้นะคะสุขภาพส่วนใหญ่จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพสายตานะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาสายตาเอียงสายตาสั้นสายตายาวหรือมีปัญหาในเรื่องของตานะคะได้ไปหาหมอได้ไปปรึกษาหมอหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเลยก็ได้นะคะถ้ามันร้ายแรงถ้ามันสะสมมานานนะและอีกอย่างหนึ่งคืออาการปวดหัวไมเกรนของชาวราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะกลับมากำเริบอีกแล้วในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคุณทั้งพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องให้คิดมากนั่นนี่มันอาจจะกลับมา ปวดหัวไมเกรนได้บ่อยๆในช่วงนี้ยังไงก็อย่าลืมพกยาติดตัวไว้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญใบนี้นะคะในเรื่องของการเงินหรือการค้าขายการทำธุรกิจอะไรก็ตามของชาวราศีธนูนะคะมีลูกค้าเดิมมีฐานลูกค้าเดิมแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนคุณดีอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับค้าขายทางโลกออนไลน์มีแฟนเพจนั่นนี่นะคะบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือบางคน ทำเป็นนายหน้าใน TikTok นายหน้าใน Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะในเรื่องของการเป็นนายหน้านะคะและอีกอย่างหนึ่งการทำงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณจะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะถ้าฉายเดี่ยวนั้นไม่ค่อยที่จะ ไปได้ไกลสักเท่าไหร่นักนะคะในช่วงปัจจุบันถ้าทำงานกลุ่มรวมกลุ่มรวมความคิดกันอะไรเงี้ยชาวราศีธนูจะไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ดีในช่วงนี้ด้วยอ่ะพูดอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องความรักนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีธนูคนใดนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาไปหา คนรักหรือไม่ได้มีเวลาไปไขว่คว้าหาในเรื่องความรักสักเท่าใดนักอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วจะมีคนแนะนำให้กับชาวราศีธนูให้ได้รู้จักนะคะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องมีพ่อแม่อะแนะนำให้รู้จักอะกับคนนี้สิคนนี้เป็นคนดีนะก็ลองคุยดูอะไรก็ว่ากันไปนะคะนะ ต่อมา เป็นไพ่แปดเหรียญใบนี้มีความขยันขันแข็ง คือจริงๆแล้วชาวราศีธนูมีความขยันขันแข็งมากๆ แล้วมีมากกว่าหนึ่งงานด้วยในช่วงนี้มีงานประจำอยู่แล้วมีงานอดิเรกหรือมีงานออนไลน์ที่สามารถที่จะทำเงินให้กับชาวราศีธนูได้เช่นเดียวกันนะทำทุกอย่างที่มันมีช่องทางการหาเงินได้ว่าอย่างนั้นเหอะในช่วงนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษเลยนะแล้วคุณเป็นคนที่มีฝีมือมีความรู้ความสามารถมีพรสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งในการทำงานแล้วมีบางคนมีการวางแผนที่จะเกษียณหรือมีการวางแผนที่จะ ในอนาคตฉันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคุณจะใช้ความรู้ความสามารถหรือพรสวรรค์ที่คุณมีนี่แหละนะคะนำไปใช้ในการเปิดทำธุรกิจหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับความถนัดความสามารถของตัวเองเนี่ยชาวราศีธนูก็บางคนพยายามเก็บเงินอยู่นะคะได้สักพักหนึ่งแล้วก็ว่ากันไปนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The World นะคะใบนี้นะคะคือแบบมันจะดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่หรือบางคนมีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาในช่วงนี้นะคะแล้วมีเกณฑ์ว่าจะไปขอวีซ่าไปสอบสัมภาษณ์หรืออะไรจะไปเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดั่งใจที่ตั้งใจเอาไว้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าไพ่ The World ไปได้ทั่วโลกเลยนะจะได้รับอนุมัติจะสอบสัมภาษณ์ผ่านหรือบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศเร็วๆนี้สอบผ่านแล้วอะไรเงี้ยกำลังอยู่ในช่วงของการที่จะจะเดินทางไปแล้วจะเตรียมตัวแล้วอะไรเงี้ยก็ไปได้แบบแน่นอนนะสำหรับไพ่ The World เหมือนเป็นเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ The World นะคะชาวราศีธนูจะมองโลกใบนี้ในโลกของความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะมองโลกในทางที่แบบเริ่มปล่อยวางมากยิ่งขึ้นสิ่งไหนที่มันเกินกว่าสิ่งที่คุณแบบ เอ่อคุณไม่สามารถควบคุมมันได้แล้วคุณก็ปล่อยวางมันลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายิ่งถือแล้วมันก็ยิ่งหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อมาเป็นไพ่ The Moon ใน ใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนั้นก็มีเรื่องให้คุณนั้นค่อนข้างเครียดสะสมอยู่พอสมควรมีความเครียดมีความเศร้าหรือบางทีชาวราศีธนูกับคนรักอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความลับ ต่ออีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในช่วงนี้นะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หรือไม่สามารถที่จะบอกตรงๆกับอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรเงี้ยจึงเลือกที่เก็บเอาไว้กับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะจึงเหมือนเป็นแสงและเงานะคะอีกด้านนึงมีแสงสว่างอีกด้านนึงมีเงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีอะไรซ่อนเร้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ระวังนะคะในเรื่องของการที่จะไปคบหาดูใจกับใครแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดตัวคุณกับเพื่อนกับพ่อแม่กับญาติพี่น้องหรือกับแวดวงสังคมของเขาอะคุณรู้ไว้เลยว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้นะคะแล้วเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาก็แล้วแล้วก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีธนูนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาว ราศีธนูนั่นเองนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ สองถ้วย คิงถือไม้สิบดาบขึ้นอีกแล้วสี่ไม้แล้วก็สองไม้นั่นเองสำหรับไพ่สองถ้วยในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีธนูมีเรื่องน่ายินดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะเหมาะและจะแบบดีมากๆคุณจะเข้าใจกับคนรักมากยิ่งขึ้นจะแน่นแฟ้นจะเหมือนมองตาแล้วก็จะรู้ใจกันมากยิ่งขึ้นนะสำหรับคนที่มีคู่นะแล้วก็บางคนมีการวางแผนที่จะ เข้าสู่ประตูวิวาห์หรือมีพิธีมงคลสมรสกันเกิดขึ้นเลยก็ได้อันเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่สองถ้วยและสำหรับใครที่เป็นชาวราศีธนูที่บางทีอาจจะโสดหรืออาจจะยังไม่มีใครในช่วงนี้นะอาจารย์บอกเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่จริงใจกับคุณหรือคนที่ศีลเสมอกันหรือคนที่แบบ เจอกันแล้วมันเหมือน คนนี้แหละมันเหมือน คุ้นๆมันเหมือนรู้จักกันมานานมันเหมือนคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสัญญาณของรักแท้หรือว่าสัญญาณของบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะคนที่เป็นคู่กันคู่แท้กันจริงๆนะคะจะไม่มีเรื่องมาให้อีกฝ่ายหนึ่งเดือดเนื้อร้อนใจและจะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแค่มองตาแล้วก็รู้ใจกันเลยมันเป็นความรู้สึกที่เข้าใจกันอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณจะชอบผู้ชายที่มีบุคลิกที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานและก็เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่สามารถที่จะดูแลปกป้องและก็คุ้มครองคุณได้อะไรเงี้ยคุณจะชอบผู้ชายแบบนี้นะผู้ชายที่กิ้งก้องผู้ชายที่คอยตามคุณตลอดเวลาผู้ชายที่ไม่มี บุคลิกของความเป็นผู้นำครอบครัวหรืออะไรเงี้ยคุณจะไม่ชอบนะคะคุณจะชอบผู้ชายที่แบบประมาณว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยจะประมาณนั้นเลยนะต่อมาผู้ชายชาวราศีธนู ใบนี้คือคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เรื่องอื่นๆความรักเรื่องอื่นๆการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ลองลงมาเลย แต่ในเรื่องของการทำงานคุณอยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าถ้ามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานดีแล้วนะคะ มันจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศ มันจะนำมาซึ่งฐานะนะคะ มันจะนำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิตของคุณ อะไรเงี้ย คุณจึงรวบรวม energy ทั้งหมดของคุณที่มีนะคะ ไปใส่กับการที่แบบ ตั้งใจทำงานหรือรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าชาวราศีธนูคนใดนะคะที่มีความรักอยู่นะคะคุณก็จะพยายามหาเวลาให้กับคนรักของคุณ แต่งานของคุณจะต้องไม่เสียด้วยนะคะนะพยายามที่จะแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดนะคะจะไม่ได้เอาเวลาไปให้แฟนหรือคนรักจนเสียงานเสียการอะไรเงี้ยไม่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 เป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สิบดาบสำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็ขึ้นอีกแล้วนะอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมีโมเมนต์ของการที่ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกโดนโกงโดนหักหลังได้ในช่วงนี้ยังไงก็ต้องระวังถ้าใครคิดจะลงทุนคิดจะร่วมหุ้นคิดจะ ทำอะไรก็ตามในช่วงนี้อาจารย์คิดว่าควรที่จะเลื่อนออกไปก่อนนะคะเพราะว่าได้ก็ไม่คุ้มเสียนะคะแถมที่จะขาดทุนด้วยซ้ำไปนะแถมที่จะโดนโกงโดนหักหลังจากหุ้นส่วนหรือจากคนที่คุณไว้ใจอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพถ้าชาวราศีธนูคนใดนะทำงานหนักขยันขันแข็งจนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะบางทีมันเกิดการสะสมแล้วพอบางทีอาจจะไปหาหมอมันอาจจะหนักแล้วอาจจะถึงขั้นแบบผ่าตัดได้อะไรเงี้ยก็ต้องระวังดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้นะคะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของที่อยู่อาศัยของชาวราศีธนูนะคะยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะมีการวางแผนที่จะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะหรือบางคนปลูกบ้านเสร็จแล้วจะมีการทำบุญบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่าชาวราศีธนูคิดว่าบ้านมันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของชีวิตคุณมีบ้านมันเหมือนความรู้สึกแบบมันมีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งคุณจึงให้ความสำคัญยอมทำงานหนักยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบมีที่อยู่อาศัยที่ดีนะหรือเอ่อสร้างครอบครัวบางคนมีการจะวางแผนที่จะปลูกเรือนหอหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สองไม้สำหรับไพ่ใบนี้คุณเป็นคนที่มองการไกลมองอนาคตไปถึงห้าปีสิบปีข้างหน้าว่าชีวิตของตัวเองนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะในหน้าที่การงานของตัวเองตอนนี้นะบางคนถ้าเป็นรองผู้จัดการหรือเป็นอะไรอยู่ก็ตามในช่วงนี้คุณจะมองไปถึงอนาคตฉันจะไต่เต้าไปจนถึงเป็นผู้จัดการเป็น ระดับ หัวหน้าชั้นสูงแยกได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือมองไปอนาคตอันไกลมากๆนะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับความรักของชาวราศีธนูนะคะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในโลกของออนไลน์ค่อนข้างเยอะบางคนเนี่ยหาคู่ทางเว็บไซต์หาคู่บางคนหาคู่ทางแอปพลิเคชันหาคู่นั่นนี่ในช่วงนี้นะคะและโดยเฉพาะคนที่มีการคบหาดูใจหรือมีการพูดคุยนะคะกับคนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ไม่ว่าเขาจะอยู่ประเทศไหนคุณอยู่ประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันออนไลน์หมดแล้วไงมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะนี่ก็คือในส่วนของไพ่สองไม้นั่นเองนะคะแต่อาจารย์คิดว่านะในช่วงนี้จะมีคนถูกใจคุณเนี่ยมีสองคนที่คุณพยายามชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะจะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมิถุนายนหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้แหละของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีธาตุลมค่ะ ต่อมานะก็จะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีธนูนะคะ The Chariot สี่เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสองเหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ใบนี้นะคะโดยเฉพาะชาวราศีธนูคนใดที่มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะคะให้มาฟังไพ่ใบนี้เลยนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ยชัดเจนมากๆเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณหรือบินมาหาคุณเลยนะบางคนอาจจะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเขามีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณมาเจอคุณตัวเป็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันหรือเรียกได้ว่ามาดูตัวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าตรงปกเหมือนในรูปไหมเหมือนในวิดีโอไหมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ และนะคะในส่วนของอารมณ์ของชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออกยังไงก็พยายามปรับอารมณ์ของตัวเองให้มัน balance มากที่สุดอย่าหงุดหงิดอย่าเครียดมากจนเกินไปนะคะปล่อยวางบ้างในบางทีต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ นะในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวชาวราศีธนู หรือคนรักของชาวราศีธนูที่เป็นฝ่ายที่กักความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้นะหรือบางทีอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราก็มีคนคบคนคุยอยู่แล้วแล้วก็ยังอยากกักความสัมพันธ์เขาเอาไว้อยู่ไม่อยากให้เขาไปไหนไม่อยากให้เขาไปมีคนอื่นไม่อยากให้เขาไปคบกับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองก็มีเยอะอยู่แล้วมีคนคบคนคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันมีในกรณีของการหึงหวงกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วก็ยังรู้สึกหวงยังหึงยังหวงก้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้ ต่อมาใบสุดท้ายคือไพ่สองเหรียญชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดนะคะนี่เงินเดือนก็ว่าแบบเหนื่อยมากแล้วนะคะแต่ละเดือนต้องพยายามบริหารจัดการต้องจ่ายค่านั้นค่านี้อยู่แล้วแล้วก็พยายามที่จะหมุนให้มันชนเดือนมากที่สุดนี่ก็เหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะและมีชาวราศีธนูหลายคนที่พยายามที่จะ อยากที่ไปกู้เป็นเงินในระบบนะคะกู้ทางธนาคารสินเชื่อการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนกู้มาทำธุรกิจบางคนมากู้มาซื้อรถซื้อบ้านนะคะกู้กู้มาใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะ บางคนมีที่ดินอยู่แล้วก็เอามาหมุนเวียนมาเป็นเงินอะไรก็ว่ากันไปนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีธนูไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ